ผัดสามชั้น ใส่ฮอทดอกค่ะ ทุกคน ไม่รู้จะทำอะไรกิน มาม่าก็ไม่อยากกิน ใส่โหระพาไปเลยจ้า เมื่อทุกอย่างสุกแล้วเราก็คลุกให้เข้ากันไปเลยค่ะ นี่ กลิ่นหอมของโหระพาแบบ สุดยอดมากเลยจ้า นี่ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใบโหระพาสลัดเราก็กินได้แล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้ะทุกคนจ้ะ ชิมรสชาติแป๊บนึง ถ้ามีปลาหมึกกับกุ้งใส่นี่จะอร่อย รสชาติได้แล้ว ปรุงแบบพอดีเลย นี่